ค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ ชาเลนเจอร์ นะคะ อ่างานที่ ชาเลนเจอร์ มีงานอะไรเอ่ย งาน OTOP สองพันยี่สิบสอง นะคะ เข้ามาได้เลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ
ฮะ
เขาเขามาไลฟ์สดอยู่สิงคโปร์เขาไม่เอฟอยู่นี่เลย
เออสวยนะ
อ๋อ
คนจีนมาเอฟไลฟ์สด
เก๋เชียว
สวยมาก
ขายที่สิงคโปร์เขาก็ไอ้นั่นแหละยูทูบ เดินทั้งงานไม่มีหรอก เดินทั้งงานไม่มี
ค่ะ อันนี้ของจังหวัด
เอาไหม เชียงใหม่
ยโสธรนะคะ มาชมมหกรรมนะคะ OTOP สองพันยี่สิบสอง นะคะ นี้มาอยู่ที่จังหวัดยโสธรค่ะ มีของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ใส่ดี
พี่ดาสายคล้องแมส <laughs> มีต่างหูด้วยนะ
แปดสิบบาทพี่ดาไม่เอาเรา
แปดสิบบาทนะคะ
สวยดีอ่ะ
นี่น่ารักมากค่ะ
น่ารักเอาไหมสักเส้น
ใช่ สวยงามมาก
ใส่สีเหลือง สิบ
โอ้ย ขอบคุณมากอ่ะ
เลยทั้งสองคน
โอเค
ได้ลงยูทูบให้
จ้ะ ขอบคุณมากค่ะ
พิเศษเลยนะคะ
แม่ค้าใจดีนะคะ
ของคุณคุณพี่เอาสี สีไหนคะ
อ่าครูจอยจะเอาสีขาวนะคะครูจอยชอบสีขาว
แต่เดี๋ยวต้องไปทำงานน่ะ โอ้ทำงานต้องสีเทา
ใส่ได้
ไม่สีกลางๆนี่เห็นไหมเขาจะใส่
นี่หนูจะเอาสีขาวอีกแล้ว สีขาวสวยค่ะ ชอบสีขาว
ค่ะ ทำงานเลย
อ่าของหนูเอาหนึ่งเส้นนะคะ
จ้ะ ลดให้พิเศษนะคะ
ค่ะ แม่ค้าใจดีค่ะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ งานมีถึงวันที่เท่าไหร่คะ
งานถึงวันที่ยี่สิบห้า
อ่า วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้าธันวาคมนะคะ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ขอเชิญชม ได้เลยนะคะ
โอ้งามเลยล่ะ
ผ้าทอเงิน พี่อันแป๊บ
ใส่คามนี่จะใส่ได้กับทุกสี อย่างอาจารย์ใส่ตัวนี้ก็ได้ ค่ะคามก็จะ ผ้าได้ แต่ยัง ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าทำมาจากผ้าอะไรนะพี่ ผ้าเลยนะคะ ผ้าขิด
พี่ดาหายไปไหนแล้ว
จากยโสธรนะคะ อันนี้เป็นผ้าเลยนะคะ สวยมากค่ะ
อาจารย์ เนี่ย หนูบ้านเซลล์ออกนะ เหลือไม่เยอะ ออกจอยสนใจต่างหูไหม
อืม
กัน ให้อารมณ์กว่า ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย ตัวละสามสิบห้าเองจะหมดละ <laughs> สามตัวร้อย
อืม
เอาไหมจอย
เออใส่กับชุดนั่น
อ่ะเดี๋ยวผีเสื้อพี่พี่
น่ารักดีค่ะพี่
ค่ะ
จ่ายเองงั้น <laughs> มาคนละตัว
น่ารักมาก
เอาสีอะไร
สวยมากพี่อ๋อน
เมื่อก่อนขายตัวละห้าสิบนะคะอาจารย์
อืม
เอาไหมเอาสีอะไร
สวยมากเลย
หนูเอาสีอะไรเดี๋ยวพี่จ่ายให้เอาแลกกันไง
โอ้ยให้หนูเหรอ ให้หนูเหรออ่า
เออแลกกัน
สามตัวร้อยค่ะอาจารย์
อ่ะ ติดตรงไหน
แค่นี้ก็
ไปติดอกเสื้อแล้วแมงมุมอ่ะ
แมงมุมตัวละสองร้อยมันเป็นคิตตันแท้
อ
อ๋อเป็นคิตตันนะเนี่ย
ืม ไหนดูดิคิตตันสวารอฟสกี้ป่ะเนี่ย
ค่ะใช่ เป็นไง เป็นสร้อย แล้วสร้อยเส้นละเท่าไหร่ เส้นละห้าร้อย
อ
อ๋อ
ื ม
อาจารย์เอาก็จะให้
สวยมากเลย
ไม่มีนะ มีร้านเดียว <laughs> ที่ทำประหลาดประหลาด
ใช่ สนใจมาอยู่ร้านนี้ก็คือจะรีวิวร้านนี้แล้วนะคะ ร้านผ้าทอเงินนะคะ อ่าอยู่ตรงล็อกที่สิบห้านะคะ ตรงล็อกนี้ค่ะ ล็อกที่สิบห้า สนใจมาอุดหนุนได้นะคะ อ่าให้หมดร้านไปเลยค่ะเหมาหมดร้านไปเลย
โฆษณาร้านด้วยค่ะอาจารย์
อ๋อ
ร้านเดียวกันค่ะ
ค่ะ อ๋อมีชุด มีชุดปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ
เสื้อผ้านี้จะแปรรูปเอง
แปรรูปเอง มาจากยโสธรเลยเหรอคะเนี่ย
เป็นผ้าฝ้ายนะคะ
เป็นผ้าฝ้ายแท้ สวยมากค่ะ
สี่ดาวห้าดาวค่ะ
มาอุดหนุนได้เลยนะคะ
นะคะ เพราะว่าแกะทานได้เลยสะอาดสะอ้านมากมาตรฐานราคาเริ่มต้นเนี่ยเซ็ตเล็กอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเซ็ตใหญ่สุดเลยวันนี้ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ
ครับ
ใหญ่มาก ใหญ่มากย้ำว่าใหญ่มาก
เลือกเซตได้เลยนะก็เพื่อสุขภาพกันทั้งนั้นเลยนะสวยงาม
ใช่ น่ารักน่ารักชอบจังเลยที่มีแบบกระเป๋าด้วยก็คือแบบ
เชิญมาเที่ยวงานโอทอปได้เลยนะคะ
ได้ของด้วยแล้วก็
เป็นโซนของกินนะคะ อันนี้ลำปางนะเจ้า อันนี้โซน OTOP ลำปางค่ะ มีสับปะรดนะคะ อืม อันนี้ ของอุตรดิตถ์นะคะนี่อุตรดิตถ์ค่ะ อ่า ตอนนี้เราจะมาที่บูธพังงานะคะ
ใส่สร้อยกัน
พังงา มาจากเกาะปัญญาฟ้าเหมือนเราดวงกับพงนะคะ
รอบที่แล้วไปเจอที่นู่น
ได้มาเจอ เจอที่เกาะปัญญีนะคะร้านมุกของที่เกาะเลยนะคะ อ่าสวยงามมาก พี่ดารีวิวให้หน่อยพี่ดา
เจริญศรีค้ามุก งาน OTOP มีถึงวันที่ยี่สิบห้านะคะ ก็
ค่ะ
แวะมาเนอะ
แวะมาชมนะคะ
พังงาเสาร์ที่สี่สิบสองนะคะ
พี่ดาซูมตรงนี้หน่อย
เสาร์ที่สิบสองนี่
สวยมาก
งานของร้านน้อง
เนี่ยค่ะ
สวยมากเฉยเฉยเฉย
อ่าพี่ไปทางนู้นเลยค่ะ มาอุดหนุนได้นะคะเผื่อว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีใครชมในช่องแต่ถ้าเจอมุกแล้วก็อดไม่ได้นะคะ
มันจะดำนะเจ้าเพราะว่าแสงไฟมันนัก
มาเป็นอย่างที่งามแม่กระมดจริงๆอ่ะ
ถ้าใครมานะคะบอกว่าเป็นเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนครูจอยค่ะเป็นเพื่อนครูจอยนะคะน้องเขาจะลดให้นะคะ
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
โอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอสุดยอดขอบคุณมากค่ะ
เพื่อนครูจอยนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อนครูจอยไม่ได้ราคานี้นะ
อ่า ค่ะเพื่อนครูจอยนะคะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ้า
เจ้า พี่รบกวนถ่ายถ่ายถ่ายเบอร์มือถือไปเลยนี่ ไหนๆก็ไหนๆ
ถ้าสตางค์บ่พร้อมนะคะก็
ถ่ายรูปไปเด้อถ่ายรูปเลย โอเค
สั่งซื้อ
ย้อนหลังได้ค่ะ
ทางไลน์ก็ได้นะคะโทรสั่งก็ได้ค่ะ
ใช่
ไม่ต้องลงไปถึงเกาะนะ
มีมีมีเพจมีอะไรไหมอ่ะ
มี
มีเพจ
เดี๋ยวหนูส่งให้ครูจอยก็ได้
และ
มันจะ
เราจะเป็นเจ้าของมุกนะ
มันมันมันจะดำนะเจ้าเพราะว่ามันมีแสงไฟนะ
เป็นอย่างปี นี่มุกเลียงแท้แล้วเม็ดเขาจะสวยงามมากอ่ะ
ใช่คัดเกรด
แต่มันทำไมกลมขนาดนี้อ่ะ
เพราะว่า
เจรไน
คือเราคัดเม็ด
เจรไนไม่ใช่เหรอ
คัดเกรดอย่างดีเพราะว่ามุกแต่ละตัวเราต้อง
นี่เขาเจียระไนไหม
ถามว่าผ่านการเจียมันอาจจะผ่านมาเล็กน้อยไหมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะแบบเป็นงานพวกสไตล์ที่เราต้องมาคัดเหมือนกับว่าเราได้สร้อยมาหน้าเส้นเราก็ต้องมาคัดเม็ดที่เป็นเส้นเดียวกันแต่จับอย่างเงี้ยเวลาดูมุกอย่างเงี้ยดูแบบนี้นะเราต้องถู
ผ่านจาก
เวลาเวลาดูมุกต้องทำต้องถูกันมันจะสัก
ถูแล้วมันจะสักๆใช่ค่ะถ้าถูแล้วลื่นอ่ะบางครั้งเปลือกหอยมันก็หนักเราชั่งน้ำหนักไม่ได้
ใช่ เอาตัวนะ
ถูเลยค่ะ
สักไหมรู้สึกสักไหม
สัก
มันสากแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอามือสัมผัสค่ะ
ต้องเอาไปถูฟัน
ใช่
มือสัมผัส
ใช่โควิดช่วงนี้ก็เลยต้องถูกันก่อนแล้วก็ตัวนี้เป็นเปลือกหอยค่ะ
นี่เป็นเปลือกหอย
เดี๋ยวก็เหลือเช็ดเลยจ้ะ
เปลือกหอยน้องเขาลดให้พิเศษเลยนะคะห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ่า แล้วพี่
ตอนนี้มาเสิร์ฟคนภาคกลางเลยค่ะคนภาคกลาง
สวยมากสวยสวยเพราะว่าพี่เป็นคน
ก็รู้อะ
ไม่ถามก่อนแล้ว เค็มไหม ถ้าเป็นคนเกลือเค็มใส่แล้วใส่สักพักถ้าใส่แล้วรู้สึกว่ามันใส่แล้วดำล้างสไลด์น้ำอุ่นก็โอเคเพราะตัวนี้เป็นสไลด์มันมันเอาง่ายๆสไลด์น้ำอุ่นพวกนี้แค่ทำความสะอาดแต่ถ้าไม่ดีแล้วดีแล้ว
นี่มาอยู่ที่กลุ่มอาชีพแปรรูปอาหารนะคะ ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มาอุดหนุนได้เลยนะคะ แคบ แคบหมูนะเจ้า โอ้โอ้ยมีข้าวซอยน้ำเงี้ยวเตยหู้ด้วยนะนี่ <laughs> น้ำพริก น้ำพริกนมนะเจ้าไส้อั่ว อ๋อ มีขนมจีนน้ำเงี้ยวนะเจ้า แล้วก็มีข้าวซอย อันนี้ สินค้าแปรรูปนะคะ จากจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า อ่าที่นี่นะคะ มีของกินเยอะแยะมากมาย เราจะอยู่ในโซนนะคะ ล็อกที่ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดนะคะ อ่า มีของกินแต่ละที่เลย แต่ละจังหวัดเลยนะคะ นี่มีผลไม้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ข้าวเม่าแปรรูปนะคะ อ่า แปรรูปหอมทอง บึงกาฬค่ะ มา จากบึงกาฬนะคะ ของบึงกาฬตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย เรียกข้าวแต่นน้ำแตงโมนะคะ มาอุดหนุนได้เลยนะคะ สามถุงหนึ่งร้อยบาทค่ะ อ่า
อำเภออะไรอ่ะ
ครูดาอุดหนุนไปแล้วนะคะ
อำเภออะไรนะ
อ่า มีข้าวแต่น อันนี้เรียกว่าอะไรนะพี่
ไปข้าวเม่า
กระยา อ่า ข้าวเม่ากระยาศาสตร์นะคะ ค่ะ แล้วก็มี นี่ไงคะ ไฮไลท์ของเรา ข้าวเม่าแม่น้อยนะคะ อ่า นี่เรามาดูนะคะ หอยตัวใหญ่มากเลยค่ะ
พยุงหอยทอดแปดริ้วอร่อย
การันตีได้เลยนะคะ จากรายการหลายๆรายการนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่ลูกชิ้นพี่โลก โอ้ยพี่โลกมาอยู่ตรงนี้ได้หรอ
ไม้ละห้าเท่านั้นนะฮะซื้อสิบเรายังแถมอีกหนึ่งนะครับ
ไม้ละห้าหรอ ซื้อเป็นแพ็คได้ไหมอ่ะ <laughs> อันนี้มาจากพี่โลกนะคะ
มาจากพิษณุโลกเลยนะครับต้องมาชิมมาลองมาดูกันนะฮะ
อืม อืม
ปีนี้นะครับพี่โลกนอกจากจะได้ในคุณภาพของลูกชิ้นห้าดาวแล้วนะครับเรายังได้ในเรื่องของน้ำจิ้มด้วยนะฮะตัวซอสน้ำจิ้มเองนะครับด้วยแพคเกจจิ้งตัวนี้นะฮะมูลค่าห้าดาวนะครับวันนี้เราได้นำมาโชว์และมาจัดจำหน่ายกันด้วยนะครับบอกได้คำเดียวเลยว่าท่านมาพร้อมคุ้มค่า
ขออนุญาตถ่ายได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ <laughs> พูดเบาๆ
คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ
โอ้
วันนี้มาประชาสัมพันธ์กันถึงในงานนี้แล้วนะฮะ
ค่ะ
อยากเรียนเชิญเลยนะครับกับสินค้า OTOP ชวนชิมระดับห้าดาวนะครับและยังนอกจากนั้นเรายังมีสินค้าลูกชิ้นนวัตกรรมที่ไม่ต้องแช่เย็นนะฮะเข้ามาชิมมาทานกันดูนะครับของดีของอร่อยของพิษณุโลกนะครับเราควบคุมคุณภาพมันจะออกสีร่วงเลยออกจากขาว
ขออนุญาตหน่อยนะคะ
ดูเหมือนกันนะฮะถ้าเป็นลูกชิ้นก็ต้องขาว
สิบ
สิบไม้นะเอาเอากลับบ้านหนึ่งร้อยบาทตัวนี้บอกได้เลยว่าไม่มีขายในกรุงเทพเลยนะฮะสูตรนี้โรงงานนี้กว่าห้าสิบปีแล้วนะครับที่เรายังทำขายอยู่และ
โรงงานอยู่ที่ไหนคะ
โรงงานอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับ
พิษณุโลกเลยนะคะ อันนี้ลูกชิ้นทอดนะคะ
นะฮะ
อันนี้เป็นสูตรของทางอ่าโรงงานเลยนะคะ
ใช่ครับสูตรนี้เป็นสูตรดั้งเดิมเลยนะฮะอยากให้เข้ามาชิมกันเยอะๆเพราะสูตรนี้บอกได้เลยว่าเปิดโลกทัศน์การทานลูกชิ้นที่มีสุขภาพจริงๆนะครับไม่มีการใช้สารเคมีใดลูกชิ้นเราจะไม่เด้งนะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านโรตีสายไหมบางอิมรอนนะคะของพระนครศรีอยุธยาค่ะ อ่า น่ารักมากนะคะมีลูกชายมาช่วยด้วยนะคะ